สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ด่วนทัพช้างศึกงานเข้านะฮะสอบพลาดใช้งานเมสซี่เจบุกชี้ชะตาทีมชาติจีน โอ้ยมีแต่เวียกมีแต่ โอ้ยแนวบดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง กลายเป็นข่าวใหญ่เมื่อเช้านี้เลยฮะสั่นสะเทือนทัพช้างศึกเมื่อเมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับเพลย์เมเกอร์คนสำคัญของทีมชาติไทยทัพช้างศึกชุดใหญ่รับบาดเจ็บระหว่างเกมบีจีปทุมลงสนามนัดส่งท้ายในศึกไทยลีกที่เปิดบ้านเอาชนะโปลิศเทโรไป 4-2 นะฮะ โดยเกมดังกล่าวเมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์ได้รับบาดเจ็บระหว่างเกมนะครับท่านผู้ชมกระทั่งเล่นต่อไม่ไหว ก็ถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในนาทีที่ 56 นะฮะ โดยมีรายงานล่าสุดว่าเมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์ได้รับบาดเจ็บบริเวณโคนขาหนีบนะฮะ hamstring นะฮะ โดยการบาดเจ็บครั้งนี้เนี่ยสะเทือนถึงทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเราเลยซึ่งมีโปรแกรมนัดสำคัญด้วยที่ต้องบุกไปเยือนทีมชาติจีนในแมตช์ที่ตาคับบอลโลกโซนเอเชียวันที่ 6 มิถุนายนนี้นะฮะ ก็ต้องรอการยืนยันจากเมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์ว่าจะไหวหรือไม่ ถ้าหากไม่ไหวก็คงจะต้องถอนตัวจากทีมชาติไทยนะฮะโอ้โห อีก ประเดี๋ยวเดียวก็สิ จบ ฤดูกาลและบาดเจ็บช่วงจบฤดูกาลพอดีพ่อแม่พี่น้องโอ้ย อาการบาดเจ็บโคนขาหนีบก็คือแฮมสตริงนะฮะการบาดเจ็บลักษณะนี้ ไม่มีการผ่าตัดไม่มีการอะไรนะครับต้องปล่อยให้กล้ามเนื้อมันหายเองนะฮะประสานงานกันเองนะฮะก็ถ้าเป็นแบบนี้นะก็น่าจะพักเป็นเดือนนะครับประมาณ3สัปดาห์นะครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมีการ ฉีกขาดแบบไหนนะครับว่าจะ มีการ ที่เจ็บแฮมสตริงหนักขนาดไหนต้องมาประเมินกันอีกทีกับทีมแพทย์นะครับ เพราะว่าเราจะแข่งวันที่ 6 มิถุนายนนะครับเจอกับจีนนะครับเพราะฉะนั้นที่เป็นตัวทีเด็ดเลยเป็นตัว playmaker ที่จะทำเกมรุกนะฮะ ฉะนั้นเหลืออีกประมาณเกือบ 2 อาทิตย์นะครับโอ้โหไม่น่าจะทันแล้วครับแบบนี้ ก็ต้องมาลุ้นกันสุดๆเลยว่าอาการบาดเจ็บจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวแอดมินจะ confirm ให้นะฮะ น่าเสียดายดีพ่อแม่พี่น้องกูเครียดกันเลยทีเดียว หลังจากที่ชนาธิปบาดเจ็บนะครับข่าวนี้ก็โอ้โหสะเทือนอีกด่วนนะครับทัพช้างศึกงานเข้าสอบพลาดใช้งานเทปเตอร์บุกเยือนจีนชี้ตาคัดบอลโลกนะครับโอ้ยจะเป็นเจ้าคักจะเป็นพระสุกเข่าพระเสาแสกพ่อแม่พี่น้องก็กลายเป็นอีกหนึ่งข่าวใหญ่สั่นสะเทือนทัพช้างศึกอีกแล้วนะฮะควันหลงหลังจากจบเกมฟุตบอลไทยลีกนัดสุดท้ายฤดูกาล 2013 นะครับที่ทูแบงคอก ถล่มชนะอุทัยธานีไป 3-0 นะฮะโดยระหว่างเกมการแข่งขันเทพเตอร์วีรเทพป้อมพันธ์กองกลางหัวใจหลักของทีมทัพช้างศึกทีมชาติไทยในยุคของอิชิอินะครับ เทพเตอร์เนี่ยเล่นในยุคของอิชิอิเนี่ยโอ้โหสุดยอดนะครับเป็นนักเตะครอบครองบอลดีนะครับดึงจังหวะเกมเป็นหัวใจสำคัญเลยนะฮะในแดนกลาง ดันไม่ได้รับบาดเจ็บช่วงท้ายเกมนะฮะกระทั่งเล่นต่อไม่ไหวนะครับท่านผู้ชมถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในนาทีที่ 85 โอ้ยสิเบิดเวลาอยู่แล้วพ่อแม่พี่น้อง และก็ตอนนี้นะฮะทีมชาติไทยของเราแล้วก็ ทางเทพเตอร์เนี่ยกำลังรอการยืนยันอย่างชัดเจนว่า จะสามารถเข้าร่วมทีมชาติไทยได้หรือไม่นะครับซึ่งทีมชาติไทยนั้นมีโปรแกรมสำคัญมากๆนะครับที่จะบุกไปชี้ชะตาทีมชาติจีนคัดบอลโลกโซนเอเชียวันที่ 6 มิถุนายนนี้นะครับ โดยหากวีรเทพป้อมพันธ์ได้รับบาดเจ็บจนต้องถอนตัวซึ่งนั่นจะส่งผลกระทบต่อทีมชาติไทยอย่างสุดๆนะครับ พอพี่น้องโอ้โหเจ็บแดนกลางเจ็บถึง2คนเลยนะฮะต้องมาลุ้นกันในช่วง วินาทีสุดท้ายเลยทีเดียวนะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะฮะ ด่วนทีมชาติไทยสอบพลาดใช้งานศศลักษณ์ไหประโคน แบ็กบุรีรัมย์ชี้ชะตาคัดบอลโลกดวลจีนเจ็บอีกแล้วครับเจ็บอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้องกูละเงิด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  ทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเราภายใต้การนำทัพของหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นมาซาดะอิชินะครับ จ่องานเข้าเพิ่มนะครับเมื่อกี้เนี่ยชนาทิพย์แล้วก็ เทปเตอร์นะครับไปแล้วนะครับล่าสุดเป็นศศลักษณ์ไหประโคนวิงแบ็กตัวเกณฑ์จากบุรีรัมย์ได้รับบาดเจ็บอีกแล้วในเกมสุดท้ายในศึกไทยลีกฤดูกาล 2013-14 ในเกมที่บุรีรัมย์เปิดบ้านถล่มเอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ดไป 8-2 นะฮะโดยเกมดังกล่าวศศลักษณ์ไหประโคนวิงแบ็กดีกรีแชมป์เคลีลีกสูงสุดของเกาหลีใต้ได้รับบาดเจ็บในช่วงครึ่งหลังก่อนที่จะเล่นต่อไม่ไหวถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ 72 นะฮะ ต้องรอการยืนยันนะฮะว่าศศลักษณ์ไหประโคนจะถอนตัวจากทัพช้างศึกทีมชาติไทยหรือไม่นะครับซึ่งนั่นจะส่งผลกระทบต่อทัพช้างศึกทีมชาติไทยในคิวบุกไปเยือนทีมชาติจีนชี้ชะตาคัดบอลโลกวันที่ 6 มิถุนายนนี้แน่นอนนะฮะโอ้โห3ไล่พอไหมไม่น้อง3ไล่ แต่ว่าศศลักษณ์ไหประโคนนะครับอาจจะยังไม่มีผลกระทบมากเท่า2คนแรกนะครับชนาทิพย์กับเทพเตอร์นะฮะเป็นตัวจริงนะฮะโอ้กูละเงิด เซ็งอีหลี เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปนะครับ ข่าวแย่ๆมา3ข่าวข่าวไม่โชคดีไม่สู้ดีอารมณ์ซะเลยนะฮะมาชมข่าวดีกันหน่อย ล่าสุดนะครับสุภชัยใจเด็ดจารึกประวัติศาสตร์ใหม่สะเทือนวงการฟุตบอลไทยนะฮะหลังซัดแฮตทริกใส่ทัพจงอางพยองนะครับ เจ้าอามทำได้ เจ้าอาร์มสุภชัยใจเด็ดนะครับก็หน้าทีมชาติไทยโชว์ฟอร์มโหดเหมาคนเดียว3ลูกนะฮะนัดส่งท้ายในศึกไทยลีก พาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ดไปถึง 8-2 นะฮะท่านผู้ชม ส่งผลให้เนี่ยเจ้าอาร์มเนี่ยแซง วิลเลนส์โมต้านะครับขึ้นไปคว้าดาวซัลโวไทยลีกประจำฤดูกาล 2023 ที่จำนวน 21 ลูกในทันทีนะฮะ ซึ่งนั่นทำให้ สุภชัยใจเด็ดได้จารึกประวัติศาสตร์ใหม่ เป็นแข้งไทยคนแรกที่คว้ารางวัลดาวซัลโว ไทยลีกนะครับ2ฤดูกาลติดต่อกันนะฮะ ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับเจ้าอาร์มคนนี้ไม่เจ็บนะครับแต่ว่าทำ จารึกประวัติศาสตร์นะครับคว้าดาวซัลโวไทยลีก2ฤดูกาลติดนะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีหน่อยแล้วกันนะครับ เรามาปิดท้ายกันที่ข่าวนี้กันหน่อยด่วนทีมชาติไทยร่วมกลุ่มทีมชาติบราซิลในศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลก ฟุตซอลไทยร่วมสายบราซิลคิวบาและโครเอเชียนะฮะในศึกฟุตซอลโลก 2024 วันที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับตามเวลาประเทศไทย 23.00 น.ณ จัตุรัส เลกิสถานนะฮะที่เมืองซามากัน สหพันธ์ฟุตซอลนานาชาตินะครับหรือว่าฟีฟ่าได้จัดพิธีการจับฉลากแบ่งสายการแข่งขันฟุตซอลโลก 2014 หรือ 2014 ฟีฟ่าฟุตซอลเวิลด์คัพนะครับซึ่งเป็นฟุตซอลโลกนะฮะ โดยผลการจับสลากมีดังนี้นะครับท่านผู้ชม กลุ่ม A นะฮะมีอุซเบกิสถานเจ้าภาพ เนเธอร์แลนด์ปารากวัยและคอสตาริกา กลุ่ม B นะมีบราซิลคิวบาโครเอเชียและทีมชาติไทยของเรา กลุ่ม C นะมีอาร์เจนตินายูเครนอัฟกานิสถานและแองโกลากลุ่ม D นะมีสเปนคาซัคสถานนิวซีแลนด์และลิเบีย กลุ่ม E มีโปรตุเกสปานามาทาจิกิสถานและโมร็อกโกและกลุ่ม F นะครับอิหร่านเวเนซุเอลากัวเตมาลาและฝรั่งเศสนะฮะ โดยสำหรับ การแข่งขันนะครับ 2004 ฟุตซอลเวิลด์คัพเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 6 กลุ่มนะครับกลุ่มละ4ทีมโดยทีมแชมป์กลุ่มและรองแชมป์นะฮะและทีมอันดับที่ 3 ที่ดีที่สุดจาก4จาก 6 กลุ่มจะผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายต่อไปนะครับโดยจะแข่งขันกันระหว่างวันที่ 14 กันยายนจนถึงวันที่ 6 ตุลาคมปี 2567 นะครับ โดยโปรแกรมการแข่งขันของฟุตซอลไทยและรอบแบ่งกลุ่ม ของฟุตซอลโลก 2014 มีดังนี้นะฮะวันที่ 14 กันยายนนะครับ ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติโครเอเชีย วันที่ 17 กันยายนทีมชาติไทยพบกับทีมชาติคิวบาวันที่ 20 กันยายนนะครับทีมชาติไทยพบกับทีมชาติบราซิลนะฮะโอ้ โดยสำหรับฟุตซอลทีมชาติไทยของเรานะครับเคยผ่านเข้าเล่นฟุตซอลโลก รอบสุดท้ายเนี่ยทั้งหมด 6 ครั้งนะฮะโดยผลงานก่อนหน้านี้เข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายมาติดต่อกันถึง 3 ครั้งหลังสุดในปี 2012 ถึง 2016 และปี 2021 นะฮะ ก็อยู่ในสายที่แข็งไม่เบานะครับทีมชาติไทยของเรา นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 27 พฤษภาคมนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่กับช่อง MJ Sport สวัสดีครับ